เพราะว่ามันมีลง
อืม
เขาจะมีให้ทราบอ่ะ ให้วันเปิดนะ มันทราบอ่ะเดี๋ยวพวกนึงเสียงตั้งอันนั้น
ตำบักหุ่งร้านไหนวะ
ได้เย่บ้านเนี่ยบ้านเย่คุมหน่อย
ร้านนี้ คือเป็นอืดๆมันคือแบบว่า
มันคือมันโดนนะ
มันหอมกินตำบักหุ่งแล้วมันจ่อ
แล้วกลับมากับแม่กินตำบักกล้วยมาเป็นหยัง ตำบักแตงมาเป็นหยัง แล้วเขาจะหาหยังให้กินล่ะกิน มากับว่าท่านข้าวเปียก
ครับคือยังแต่
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในโลกโซเชียลคนสงสารผู้หญิงท้องคนนี้ เต็มไปหมดเลย
ค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับสาววัย 16 ค่ะเด็กวัย 16 ปีค่ะเธอเองไปอยู่กับแฟนหนุ่มนะคะแล้วก็ตั้งครรภ์แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือพ่อของแฟนหนุ่มข่มขืน
อืม
ที่เธอท้องอ่อนๆค่ะ ทางแม่กับป้ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยเวรของสภ.บางเสาธงที่สมุทรปราการจะเอาผิดสองพ่อลูกที่ไปก่อเหตุข่มขืนแล้วก็พรากผู้เยาว์ลูกสาว
ได้ฟังบ่อยนะเนี่ย
ท้องได้3 เดือน ป้าของผู้เสียหายบอก
พ่อแฟน
ที่พ่อแฟนเอาลูกสะใภ้น่ะได้ฟังบ่อย
แจ้งความเอาผิดกับสองพ่อลูกก่อนหน้านี้หลานสาวอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดส่วนป้าเองอยู่ที่ย่านมีนบุรี ช่วงที่พ่อกับแม่ของเด็กแยกทางกันหลานอยู่กับแม่เพียงลำพังแต่แม่เด็กต้องทำงานหาเช้ากินค่ำก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกอะค่ะ
อืม
แล้วหลานก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านทาง Facebook มีการคุยกันแล้วก็ชวนให้หลานมาหาหลังจากนั้นหลานหนีออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนหนุ่มมีการปิดกั้นการติดต่อทุกช่องทางจนวันนี้แม่ของเด็กติดต่อมาหาบอกว่าหลานสาวถูกข่มขืนให้ป้าช่วยไปรับหลานหน่อยที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ย่านบางเสาธง พอป้าไปถึงไปเห็นว่าหลานมีเข็มกลัดติดอยู่ที่เสื้อช่วงหน้าท้องก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนท้องก็เลยเค้นถามหลานจนหลานบอกว่าท้องกับแฟนหนุ่มที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันท้องได้2 เดือนกว่าๆแต่ที่ป้ากับแม่รับไม่ได้
ท้องกับ แฟนหนุ่มหรือท้องกับพ่อมัน
พ่อของแฟนล่วงละเมิดทางเพศหลายครั้ง
นั่น
แล้วพ่อของแฟนก็ข่มขู่นะคะบอกว่าห้ามไปบอกใคร ล่าสุดค่ะทางป้าบอกว่าวันนี้เผชิญหน้ากับสองพ่อลูกที่ก่อเหตุแต่ทางฝ่ายพ่อไม่ยอมรับทั้งที่น้องก็ยืนยันว่าพ่อล่วงละเมิดทางเพศมีปากเสียงกันบนโรงพักเกือบจะถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ขู่ว่าจะฟ้องร้องทางป้ากับแม่ด้วยที่พาน้องมาแจ้งควา ป้ายืนยันนะคะว่าไม่กลัวมั่นใจว่าเด็กไม่ได้โกหกยืนยันจะเอาเรื่องสองพ่อลูกนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
3 ครั้ง ที่สายไหมหนึ่งครั้งนิมิตใหม่หนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ที่นิมิตใหม่อะค่ะประมาณนิมิตใหม่ก็จะสองครั้ง
คือคนก่อเหตุเนี่ยคือเป็นพ่อของแฟน
พ่อของแฟนน้อง น้องหนีออกมาไปอยู่กับแฟนคือวันนี้เพิ่งเจอเด็ก แล้วเรายังก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดมาก ค่ะ
แต่ต่อหน้านี้น้องก็ไม่กล้า
ไม่กล้าค่ะเพราะว่าวันนี้กระซิบน้องน้องบอกว่า ทางคุณพ่อเขาไม่ได้ บอก ค่ะใช่
แต่เราก็ยืนยันที่จะเอาเรื่อง
ก็ อยากให้ความเป็นธรรมกับเด็กอะค่ะ
เขาบอกว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับตัวคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
เขายอมรับ
ไม่ยอมรับค่ะ
ไม่ยอมรับ
พ่อของแฟนหนุ่มไม่ยอมรับนะคะขณะที่แม่ของน้องวัย 16 ก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าแม่ติดตามข่าวของนักมวยมาตลอดที่ผ่านมาก็นึกเป็นห่วงลูกสาวแต่ติดต่อลูกไม่ได้ไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเองแม่เดินทางมาจากเพชรบูรณ์นะคะเห็นสตอรี่ใน Facebook ของลูกโพสต์ภาพที่ปวดครรภ์ก็โทรหาลูกถึงได้รู้ความจริงว่าถูกพ่อของแฟนล่วงละเมิดลูกอยากจะกลับบ้านก็หนีออกมาจากบ้านพ่อของแฟนแม่ให้ป้ามาตามหาจนมารับตัวกลับ และจากการสอบถามลูกสาวก็เล่าว่าถูกพ่อของแฟนข่มขืนมา4 ครั้ง ลูกรู้จักกับแฟนผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วทางแฟนก็มารับลูกไปอยู่ด้วยกันวันนี้เจอหน้าพ่อของแฟนลูกแต่ว่าเขาไม่ยอมรับก็เลยมาแจ้งความอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกของแม่ค่ะ
แล้วลูกบอกว่าไงบ้าง
บอกจริงค่ะ
คือลูกเราหนีไปอยู่ตรงนั้นหนีออกจากบ้านหลังนี้ของผู้ก่อเหตุถูกไหม แล้วมีพลเมืองดีโทรไปหาเรา ขอให้เรารีบมารับลูก ลูกอยู่ตรงนี้
ท้องได้ประมาณ2 เดือนค่ะ
ลูกยืนยันนะว่าถูกพ่อแฟนข่มขืนจริง
จริงค่ะลูกยืนยันค่ะ4 ครั้งค่ะเขาบอก
แล้วเราได้เจอพ่อ
เจอแล้วค่ะเจอค่ะที่รู้จักชื่อค่ะ
แล้วเขาพูดมา
เจอวันนี้ค่ะเขา ป้าคุยค่ะป้าเป็นคนคุยเขาบอกเขาไม่ยอมรับเขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาทำเหมือนกับลูกหนูไม่มีพ่อแม่
อิหยังคือให้แต่เอื้อยออกหน้า
ถ้าคน มีศีลธรรมเขาจะไม่ทำแบบนี้
พนักงานสอบสวนสอบปากคำแม่แล้วก็ป้าของเด็ก 16 ค่ะ เดี๋ยวจะทำหนังสือส่งตัวน้องไปตรวจร่างกายแล้วก็จะนัดมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพล่าสุดมีรายงานนะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.บางเสาธงไปจับกุมคนก่อเหตุก็คือพ่อของแฟนหนุ่มแต่ว่าเบื้องต้นดำเนินคดีข้อหาเสพยาส่วนคดีข่มขืนตอนนี้ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาเนื่องจากต้องรอการสอบปากคำ
แต่พอมันยังเสพยาลูกมันก็เหลือดึก
ทางพ่อตอนนี้ยังปฏิเสธอยู่นะคะแต่ว่าทางน้องก็ยืนยันว่าถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศอันนี้ก็พรากผู้เยาว์อีก อายุ 16 เอง
ฟังแล้วก็หดหูใจ
ค่ะ
ในช่วงนี้เด็ก 16 17
ถ้าผู้เยาว์กับผู้เยาว์พากกันไม่เป็นไร
อืม
<coughs> เดี๋ยวเราผู้ใหญ่ไปพากกับมึงตายแน่
ค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับสาววัย 16 ค่ะ เด็กเรื่องของน้องไนท์เชื่อมจิตกันหน่อยนะคะที่ยังเป็นประเด็น
นี้มันกลายเป็นความสลดนะครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก่อน
กับพ่อกับแม่มันน่ะบักน้องในเอาเด็กน้อยมาหากิน
มี นักศึกษามีผู้หญิงคนหนึ่งพลัดตกลงมาจากชั้น 6 ของอพาร์ตเมนต์แถวลาดปลาเค้ากรุงเทพมหานคร
แทนที่มันสิได้ไปเล่นนำหมู่นำพวก เฮ็ดอิหยังที่มัน
วินาทีที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะครับสภาพร่างของเธอตกลงมา
เหมาะกับวัย เอาลูกมาหากิน
6 ชั้นนะฮะกระแทกกับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างล่างแล้วเธอเสียชีวิตที่มันน่าเศร้าคือน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาปริญญาเอกเพิ่งจบกำลังทำเรื่องเตรียมจบแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
อือหือ
แล้วน้องเสียชีวิตคาที่เลย
กำลังจะเป็นด็อกเตอร์อะ
คือเบื้องต้นทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ตามเรื่องนี้ เธอตกลงมาเอง เธอตั้งใจจะ คิดสั้นหรือมีใครมาทำอะไรเธอหรือเปล่า เพราะพอเราลงพื้นที่ไปเปรียบเทียบกับจุดเกิดเหตุเลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงบริเวณอพาร์ตเมนต์แถวลาดพร้าวก็คือลาดปลาเค้าซอย3ปรากฏว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอเนี่ยนะครับ
ข้าวมันจะแฉะๆหน่อยมันเป็นข้าวใหม่เราเพิ่งหุงสุก
คือน้องเนมบอกว่าพี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ด้านล่างมันยังเสียหายอยู่เลยนะ
บ่แซ่บ
สภาพ
ตำ
อืม
หลังคาก็ยังเป็นรูโหว่แบบนี้
ธรรมดามันแซ่บกว่าอีก
แม่นบ่
แล้วมีคนเอาพวงมาลัยมาคล้องเอาไว้
อันนี้เป็น
ตรงมอเตอร์ไซค์ด้วย
เต็ม 10 ให้หนึ่ง
คือไว้อาลัยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะน้องตกลงมาแล้วกระแทกมอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้
เทิงผักดองก็หลาย
กินเพิ่งกินเลยคือว่าคือ
เคลื่อนย้ายออกไปเลย แล้วพอถึงที่น้องเนมตัวไปเจอแล้วตกใจเลยบอกว่าจริงๆแล้ว
ลดราคาตัวจาก50เป็น 40
มันน่าจะมาจากมีคนไปรังควานน้องผู้เสียชีวิตที่ห้อง
ขายบ่ดี
แล้วน้องเนี่ยตกใจกลัวก็เลยออกมาที่ระเบียงแล้วพลัดตกลงมา นี่เรื่องใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับ
เด็กผู้สร้างมา
แล้วถามว่าคือคนที่เข้าไปรังควานเข้าไปอาละวาดน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นใคร เป็นสามีของผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ เราก็ตามต่อคุณผู้ชมครับเพื่อไขความจริงที่มันเกิดขึ้นปรากฏว่าเราได้คลิปเสียงที่เพื่อนข้างห้องของน้องผู้สูญเสียเนี่ย
แกงเส้นอยู่นี่นะ
อัดเอาไว้วินาทีที่ได้ยินเสียงคนตะโกนโวยวายอาละวาดอยู่หน้าห้องของน้อง
แกง
ก่อนที่น้องจะพลัดตกลงมา
อืม
โดยลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เราต้องมีการดูดเสียงเอาไว้เป็นระยะระยะเนื่องจากว่าบุคคลปริศนาผู้ชายคนนี้ที่ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องพลัดตกลงไปหรือเปล่า มาเคาะห้องของน้องด้วยอาการมึนเมา แล้วหลังจากนั้นก็เอะอะโวยวายเหมือนคุกคามแล้วก็ด่าทอด้วยคำหยาบคาย วันนี้น้องเนมพานุพงศ์ก็เลยไปถามกับคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นว่าได้ยินเสียงนี้ไหม ปรากฏว่ามีคนได้ยินเสียงนี้จริง ๆ ด้วย เขาบอกแบบนี้หนึ่งในพยานคนหนึ่งบอกว่าช่วงเวลาประมาณตี 4ระหว่างกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเขาก็เลยลุกขึ้นมาดู พร้อมกับมีการบันทึกเสียงเอาไว้ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสัก10 นาทีพี่ ฟังจากที่ได้ยินคือผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาลักษณะเมามาเลยแหละ พูดจาเอะอะโวยวายทุบประตูห้องตะโกนเรียกผู้เสียหาย จับใจความได้ว่าเป็นเรื่องของที่จอดรถขวางอะไรกันสักอย่าง จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกลงพื้น ก็เลยไปดูพบว่าน้องที่อยู่ห้องติดกันพลัดตกตึกลงมา
โอ้โห
ผมรีบโทรศัพท์ไปเรียกกู้ภัย และยังมีการระบุได้ข้อมูลว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะเอาจริง
เป็นมึงมึงจะอยู่นั้นปะ
ๆ ตามข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่สามีของแม่บ้าน แต่จริง ๆ ชายที่ก่อเหตุคือสามีของผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ต่างหากล่ะ หลังจากนั้นพวกเราเองอ่ะก็เตรียมที่จะย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เช่นเดียวกัน เพราะไม่ชอบระบบการจัดการและการแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ย่านผี
อันนี้พยานกล่าวอ้างนะลองฟังดูค่ะ
ก็ช่วงตอนประมาณเกือบตี 4อะค่ะพี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแหละ ได้ยินเสียงคนเคาะประตูแล้วก็มีเสียง เหมือนเสียงคนทะเลาะกันด่ากันอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ยินแต่เสียงผู้ชายนะดัง ก็เหมือนเรียกให้ออกมาเหมือนมีปัญหากันเรื่องรถอะไรเงี้ยจากที่จับใจความสำคัญได้นะ ก็เลยออกมาดูที่ระเบียงว่าพี่ได้ยินเสียงของเหมือนของตกกระเบื้องใช่ก็พอออกมาชะโงกหน้าดูก็เห็นเพื่อนเขาแบบร้องอยู่อะไรเงี้ย
บ่จ้ะ
เพื่อนเขาอยู่ข้าง